สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่นุชก็อยู่ในเมืองแล้วนะคะ มาทันซากุระบานก่อนที่พรุ่งนี้ฝนจะตกค่ะ เดี๋ยวแม่นุชพาเดินดูซากุระนะคะ รอบๆเมืองเบอร์เกนเลยค่ะ ไปกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตามแม่นุชมาค่ะ จะพาตะลุยดูซากุระนะคะ ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่คือเมือง Bergen Norway ค่ะ ตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะแม่นุชก็นี่อยู่ใต้ต้นซากุระแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าสวยมาก ซากุระที่นี่นะคะก็คล้ายๆหรือว่าเหมือนหลายๆประเทศที่ได้รับนะคะ เป็นของขวัญจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ขยายพันธุ์กันไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่กลีบเริ่มร่วงหล่นโปรยปลายมาบ้างแล้วนะคะสวยมากเลย เดี๋ยวเราเดินมาดูต้นนี้กันค่ะ ตอนนี้นะคะซากุระก็จะบานเต็มทั้งเมืองเลยค่ะ ดูมุมนู้นมุมนู้นนะคะ เต็มไปด้วยซากุระค่ะนะคะ รอบที่แล้วนะคะที่แม่นุชมาก็คือเขายังดอกตูมอยู่ แต่ว่ามาวันนี้คือบานเต็มทั้งต้นเลยนะคะ ดอกซากุระค่ะ หรือว่า Cherry blossom นั่นเองค่ะ สีชมพูทั้งต้นเลยนะคะ สวยมาก แม่นุชอยากให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ ก็มาวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าฝนจะตกยาวไปอีกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ แม่นุชอยู่ที่เมืองเบอร์เกนนะคะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ว่าดอกซากุระนะคะ สวยมาก เวลามีลมมาดอกก็จะร่วงลงมานะคะ เดี๋ยวแม่นุชอยู่ใต้ต้นซากุระแล้วค่ะ สวยมาก สวยมาก นี่ ยังโชคดีค่ะ ที่ไม่สบายแล้วหายทันนะคะ สวยมาก สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นกลีบดอกของเขานะคะ ที่ร่วงหล่นลงมานี่ เริ่มร่วงแล้วค่ะ แม่นุชว่าสักวันสองวันนี้ถ้าเกิดฝนตกลงมาแล้วลมแรงๆเนี่ย ก็น่าจะโรยไปบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาเดินไปฝั่งนู้นค่ะ ตอนกลางวันค่ะ ดีที่ว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตามแม่นุชมาค่ะ ไปต่อกันค่ะเพื่อนๆ นี่น้ำพุตรงนี้ก็ยังไม่เปิดนะคะ ซากุระค่ะ ที่พวกเราเดินมาตะกี้นี้นะคะ สวยมากนี่ ตามแม่นุชมาค่ะ ซากุระทั้งนั้นเลยนะคะ บานเต็มเมืองเลยค่ะ ลืมเอาแว่นกันแดดมาค่ะ รีบมาก กลัวว่าจะตกรถเมล์รอบ 10:42 น.ค่ะ ลมแรงนิดนึงนะคะวันนี้ มุมนี้ก็สวยนะคะ ซากุระบานทั้งต้นเลยค่ะ แม่นุชให้ชม เมือง Bergen Norway นะคะ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมความเก่าความใหม่นะคะ ที่กลมกลืนลงตัวกันเลยทีเดียวค่ะ แม่นุชพามาดูเมืองเบอร์เกนจากมุมนี้บ้างนะคะ ตอนนี้น้ำพุก็เปิดแล้วนะคะ แล้วนี่ทิวลิปสีเหลืองค่ะ ตอนนี้เขาก็รื้อตะข่ายรื้อเน็ตออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาเดินชมรอบๆตรงบ่อน้ำตรงสระน้ำตรงนี้ค่ะ มีหงส์ด้วยนะคะ แม่นุชนะคะเดินเข้ามาอยู่ใต้ต้นซากุระมุมนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บภาพตรงนี้สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ นี่ ลมแรงนิดนึงค่ะ ไม่รู้จะให้ดูว่าไม่นิดแหละค่ะ ลมแรงเลยนะคะสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะฝนตกไปยาวเลยค่ะ แม่นุชเลยต้องพาเพื่อนๆนะคะ ออกมาเที่ยวกันวันนี้ค่ะ ส่งสองสาวไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว แม่นุชก็ถือโอกาสนี้พามาดูซากุระนะคะ ที่นี่เมือง Bergen Norway นะคะ ไม่ใช่ Japan ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะสวยมากค่ะ นี่ตัดภาพให้ดูมุมนู้นนะคะ ดีที่ว่าตอนนี้เขาเอาเต็นท์โควิดออกไปแล้ว แต่ว่าแอบมีรถรับบริจาคเลือดอยู่ตรงนั้นนะคะ สวยงามสวยงามค่ะ พามาดูมุมนี้กันบ้างนะคะ เห็นต้นซากุระกันแบบเต็มๆเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะ ทิวลิปสีเหลืองนะคะ นกเป็ดน้ำค่ะ นกเป็ดน้ำหัวสีเขียวก็จะเป็นตัวผู้นะคะ ส่วนอีกตัวนั่นก็คือตัวเมียค่ะ เขาก็จะใช้ชีวิตเหมือนหงส์ก็คือเป็นคู่ผัวเดียวเมียเดียวนะคะ นี่ ทิวลิปค่ะ ซากุระนะคะบานแล้วแต่ว่าต้นไม้อื่นๆเนี่ยก็เพิ่งจะแตกใบอ่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ มุมตรงนี้นะคะก็จะเป็นจักรยานให้เช่าที่สามารถมีให้เห็นอยู่ทั่วไปในเมืองเบอร์เกนนะคะ แล้วก็เจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยค่ะ สามารถโหลดแอปสแกนแล้วก็ ขี่รอบเมืองได้เลยค่ะ สกูตเตอร์ไฟฟ้าก็เช่นกันค่ะ ก่อนจะพาเดินไปดูโรโดเดนรอนนะคะ ก็ดูฝูงหงส์แบบ ใกล้ๆแบบนี้ค่ะ นี่ อยู่กันเยอะเลยค่ะ น่าจะราวๆ10กว่าตัวได้นะคะ สำหรับนกที่อยู่ที่นี่ก็จะเป็นหงส์นกเป็ดน้ำนะคะ แล้วก็นกนางนวลแล้วก็อื่นๆอีกหลายชนิดเหมือนกันค่ะ มนุษย์พามาดูเมืองเบอร์เกนจากมุมนี้กันบ้างนะคะ เมืองเบอร์เกนก็จะเป็นสถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนทั้ง ความเก่าและความใหม่นะคะ อยู่ด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ ที่เห็นต้นสีชมพูชมพูนั้นก็จะเป็นต้นซากุระค่ะ แล้วก็จะมีนี่ หงส์นะคะ หงส์สำหรับประเทศนอร์เวย์นั้น ถือว่าเป็นสัตว์สงวนนะคะ ทุกๆตัวเนี่ยจะมี number ที่ข้อเท้าที่ข้อขาของเขาค่ะ สวยงามแล้วก็อากาศดีมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสแวะมาก็ มาเที่ยวนอร์เวย์ก็อย่าลืมนะคะแวะมาที่เมืองเบอร์เกนค่ะไม่รู้จะพาเดินไปดูดอกโรโดเดนรอนมุมนู้นค่ะ ที่สุดแล้วเราก็มาถึงมุมนี้นะคะที่เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วแม่นุชลงคลิปให้ดูว่าดอกซากุระแล้วก็โรโดเดนรอนนะคะ ยังไม่บานค่ะ วันนี้ก็บานกันชมพูทั้งต้นเลยค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆค่ะทีนี้ เป็นไงบ้างสวยไหมคะเพื่อนๆซากุระบานเต็มต้นเลยนะคะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกุหลาบพันปีค่ะ หรือว่าโรโดเดนรอนค่ะ กำลังเริ่มบานนะคะ มีด้วยกันหลายสีนะคะสำหรับเจ้ากุหลาบพันปีหรือว่าโรโดเดนรอนนะคะ สีชมพูสีเหลืองสีขาว สีม่วง สีแดงนะคะนี่ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ บานทั้งต้นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นนี่โรโดเดนรอนทั้งนั้นเลยนะคะ สวยมาก ไม่รู้อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสได้มาเห็นนะคะ คือว่าสวยมากจริงๆค่ะ สีขาวนะคะ ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ แล้วก็สีชมพูนะคะ เหมือนหลงเข้ามาอยู่ในดงดอกไม้แล้วแบบ คนไม่ค่อยมีนี่ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ที่มนุษย์มาถ่ายให้ดูวันนั้นที่มนุษย์บอกว่าน่าจะอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะบานนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะนะคะ สีชมพู สีขาว สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสีชมพูเข้ม ยังไม่บานนะคะ บางส่วนยังตูมอยู่ บางส่วนก็บานแล้วนะคือในช่วงโซนตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นดอก โรโดเดนรอนทั้งนั้นเลยนะคะ ตามแม่นุชมาค่ะ นี่ สวยมาก มาตะลุยคนเดียวค่ะ วันนี้ นี่ ตามแม่นุชมาตะลุยค่ะ อยู่ในดงดอกไม้เลยนะคะ วันนี้ สวยมาก สวยจนไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะคะ สวยมากๆ วันนี้นะคะแม่นุชก็พาเพื่อนๆนะคะ เดินตะลุยเที่ยวเมืองเบอร์เกนในวันที่ดอกไม้บานสวยๆแบบนี้นะคะแม่นุชก็จะเดินรอบๆบ่อน้ำนะคะ ไปจนถึง ลานกิจกรรมนะคะ หรือว่าเฟสพลัสเซนนั่นเองค่ะ นี่สวยมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่เมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์กันนะคะ สวยมากค่ะ ดอกโรโดเดนรอนนะคะ บางอย่างก็จะมีกลิ่นหอม บางอย่างก็บางสีก็จะไม่หอมนะคะ สวยมากช่อใหญ่เลยค่ะนะคะ นี่ กุหลาบพันปีสีม่วงค่ะ เริ่มทยอยบานแล้วนะคะ แล้วก็นี่ สีชมพูบานเย็นค่ะ สวยมากค่ะ สวยมาก ข้างหน้าแม่นุชนั่นก็จะเป็นต้นซากุระนะคะ วันนี้นะคะแม่นุชพามาเดินงงๆอยู่ในดงดอกไม้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ทิวลิปสีเหลืองค่ะ ที่มารอบที่แล้วนะคะ ที่เขายังคลุมตะข่ายคลุมเน็ตไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันค่ะ เบอร์เกนในวันที่อากาศดีๆแบบนี้นะคะแม่นุชจะบอกว่าสวยไม่อยากละสายตากันเลยค่ะ สวยมาก ฝั่งนั้นจะเป็นซากุระนะคะ พามามุมนี้กันบ้างค่ะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านนู้น ก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะ แสดงภาพเขียนภาพวาดต่างๆนั่นเองค่ะ จากมุมนู้นค่ะ ที่มนุษย์พาเดินรอบบ่อน้ำนะคะ เดินรอบเฟสพลัสเซนตรงนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นนกต่างๆที่อาศัยอยู่ที่นี่นั่นเองค่ะนะคะเขาก็จะมีป้าย อธิบายแล้วก็บอกไว้นะคะว่ามีนกอะไรบ้างที่อาศัยอยู่บริเวณบ่อน้ำที่นี่นะคะ ตอนนี้มนุษย์ยืนอยู่ใต้ต้นซากุระนะคะ นี่ ตรงนู้นมีผู้ชายคนหนึ่งเขาให้อาหารนกค่ะ นกก็เลยบินไปมุมนู้นนะคะ นี่ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาดนตรีนะคะ ตอนนี้ทิวลิปก็ เริ่มบานแล้วนะคะ ทิวลิปสีม่วงสีแดงค่ะ ทิวลิปตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เขาจะปลูกหลายๆสี สลับกันไปนะคะ สวยมากค่ะ แม่นุชพามาเก็บภาพดอกไม้ค่ะ พามาดูแบบไกลๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแปลงทิวลิปค่ะ ดอกสีม่วงๆแม่นุชไม่แน่ใจว่าเป็น Forget Me Not ไหมนะคะ ถ้าเกิดบอกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ วันอากาศดีๆแบบนี้ค่ะ พามาเที่ยวชมเมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์ค่ะ อาคารสถาปัตยกรรมนะคะ ความเก่าใหม่อยู่ด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ ตัดภาพมาที่มุมนี้กันบ้างนะคะ ทิวลิปดอกใหญ่ๆสีส้มค่ะ ไม่รู้ถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์ก็ สวยมากเลยนะคะ เพราะว่าดอกไม้ต้นไม้กำลังเขียวดอกไม้กำลังบานค่ะ สวยงามสวยงามต้อนรับวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ ถือว่าเป็นวันชาติของประเทศนอร์เวย์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะคะมนุษย์พามาเที่ยวเดินดูดอกซากุระนะคะ ที่เมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์ค่ะ ก็เที่ยวคนเดียวก็อาจจะทุลักทุเลอะไรไปบ้างนะคะ ลมแรงอยู่เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้มนุษย์ก็ขอบคุณนะคะทุกการติดตามรับชมแล้วก็เพื่อนๆแวะเข้ามานะคะมนุษย์ฝากไว้สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ก่อนจากไปค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปด้วยบรรยากาศใต้ต้นซากุระแบบนี้ละค่ะบายค่ะบ๊ายบาย